สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ราคาทองคำเนี่ยได้เคลื่อนที่นะครับมาถึง target หรือว่าเป้าหมายการเคลื่อนที่ที่ผมได้บอกไว้นะครับก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะครับก็คือในระดับอาจจะ 2 เดือนนะครับเพราะว่าในโครงสร้างใหญ่นะครับเรากำหนดตัว trend line ขึ้นมานะครับซึ่งมันลากเชื่อมจุด swing high นะครับของปี 2020 นะครับแล้วก็ swing high ของปี 2022 นะครับตอนนี้นะครับราคามาถึงแล้วนะครับช่วง 2065 2070 พอดีเลยนะครับใน Trading View เนี่ยนะครับวันนี้ขึ้นไปถึงช่วงราคา 2067 นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าใน MT4 นะครับ MT5 ของบางโบรกเกอร์นะครับน่าจะมีการสะบัดขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับบางโบรกขึ้นไปถึง 2070 บางโบรกขึ้นไปถึง 2083 เลยนะครับก็อันนี้เกิด slippage เกิดขึ้นนะครับเกิด gap เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้นะครับทีนี้นะครับตอนนี้ราคามาถึงแล้วในกรอบเวลา week มันก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลดลงนะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนใหม่นะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของต้นน้ำของเทรนลงนะครับซึ่งระยะการเคลื่อนที่ของมันนะครับก็อาจจะเป็นต้นเทรนนะครับของระยะการเคลื่อนที่ประมาณสัก 400 จุดนะครับ390 กว่าจุดนะฮะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้นะครับก็เราต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าพฤติกรรมในโครงสร้างของกรอบเวลา day นะครับเราจะเห็นว่ามันเกิดในลักษณะของเป็น Triple Tap นะครับหรือว่า T-Dive นะครับราคาเคลื่อนที่ออกจากค่า mean นะครับหรือว่าค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับแล้วก็ไปชนนะครับแนวต้านนะครับเสร็จแล้วครับก็กลับลงมาชน EMA นะครับจากนั้นนะครับก็เคลื่อนที่ออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกรอบเวลา day เนี่ยมันมีชุดของการเคลื่อนที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูในกรอบเวลา day นะครับมันก็จะอยู่ในเทรนขึ้นนะครับตัวนี้นะครับราคาเนี่ยได้เคลื่อนที่มาถึงช่วง 2070 นะครับก็วันนี้ขึ้นไป 2068 นะครับสังเกตดูนะครับมันชนเส้นแนวต้านตรงนี้นะครับพอดีเลยนะครับแล้วก็ย่อกลับมาตอนนี้นะครับมัน ยังไม่จบวันนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมา 23 เหรียญแล้วนะครับทีนี้นะครับในกรอบเวลา day นะครับอย่างที่อธิบายไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับมันมีการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้นะครับก็คือราคาเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับกลับลงมาหา mean นะครับเคลื่อนที่ไปกลับลงมาหา mean หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปต่อนะครับมีโอกาสนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือชุดหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้นะครับในกรอบเวลา day นะครับ in case หรือว่าในกรณีที่ราคาเนี่ยไม่สามารถได้โมเมนตัมเคลื่อนที่นะครับเบรกแนว 2070 ขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เช่นสถาบันทางการเงินนะครับ ธนาคารระหว่างประเทศหรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยทำการปิดออเดอร์ buy ของทองคำนะครับ ก็จะทำให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมานะครับปิดทำกำไรนะครับ take profit เพราะว่ามันเจอแนวต้านใหญ่นะครับทำให้ราคาบีบย่อบีบย่นนะครับ ปรับตัวเป็นจุดเริ่มต้นของการ retracement นะครับ โอกาสไปต่อมีไหมก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับต้องเรียกว่าราคาอาจจะอยู่สูงเกินไปนะครับ อยู่ใน supply zone นะครับ ในการที่มองว่าราคาจะไปต่อนะครับ เราอาจจะมองในโครงสร้างแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าราคานะครับ มันมีการย่อปรับลงมานะครับ เราก็อาจจะใช้เป็นโอกาสนะครับในการ buy ขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นชุดของการเคลื่อนที่ชุดใหม่นะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับในกรอบเวลา day กรอบเวลา4ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าราคาค่อนข้างจะอยู่สูงนะครับ อยู่สูงแล้วไปสูงอีกได้ไหมเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหาจังหวะนะครับการเทรดให้ดีๆนะครับ ทีนี้นะครับตัว RSI นะครับของกรอบเวลา day นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเกิดเป็น bearish divergence นะครับ แท่ง day ยังไม่จบนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ แท่ง day ยังไม่จบ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเดิมนะครับ ช่วงราคา 2010 ตอนนี้ราคามันปรับขึ้นมา 2,065 ขึ้นมา 55 เหรียญนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลาจากจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้30 กว่าวันนะครับ 30 กว่าวันก็เป็นเวลานานมากนะครับ ใช้เวลา 30 วันในการที่ราคาปรับขึ้นมา 55 เหรียญ ต้องเรียกว่าค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสนะครับ การเกิด bearish divergence ในกรอบเวลา day นะครับ การชนแนวต้านใหญ่ในกรอบเวลา week นะครับ หรือว่าในกรอบเวลามันมีโอกาสปรับตัวย่อลดลงนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อเช้านะครับ ก็ราคาขึ้นไปเร็วนะครับ เปิด gap เนี่ยบางท่านอาจจะไม่ได้ออเดอร์ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ราคา rebound กลับขึ้นไปวันนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราอาจจะใช้พิจารณา short นะครับ เป็นการ short against trend ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งการ short สวนเทรนนะครับ แน่นอนเราต้องใช้การบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ Money Management นะครับ วางเงินนะครับ บริหารหน้าตักดีๆนะครับ ในอดีตนะครับ หรือว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ราคามาถึงแนวต้านใหญ่นะครับ ราคามันจะอยู่ไม่นานนะครับ ขึ้นมาแล้วก็มีการปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ปรับตัวลงมา 200 กว่าเหรียญนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อช่วงปี 2022 นะครับ ขึ้นไปนะครับ อยู่ไม่นานนะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงมา 180 กว่าเหรียญในชุดของ Impulse ชุดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะครับ มันอาจจะขึ้นไปชุดนี้นะครับ วันนี้ขึ้นไป แล้วก็อาจจะขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วมันมีโอกาสที่จะย่อมา 130 เหรียญนะครับ 140 เหรียญได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงบ้างนะครับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เราบอกว่า ผมให้รอที่ 2005 นะครับ ราคาลงไม่ถึงนะครับ ราคาลงมาแค่ 2008.5 นะครับ ก็คือขาดไปประมาณ 3.5 เหรียญนะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้ออเดอร์นะครับ แต่ว่าแนวโน้มทิศทางนะครับ bias ของการเทรดถูกต้องนะครับ ราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับคือย่อแล้วก็ sideway down แล้วก็ขึ้นนะครับ ซึ่งผมบอกนะครับว่าราคามันมีโอกาสไป 2045 นะครับ ซึ่งเป็น previous high แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ ผมมองว่านะครับ ราคาเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ที่ขอบด้านนอกนะครับของ Bollinger Band 4 ชั่วโมง มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะไปทำ high อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าราคานะครับขึ้นไปทดสอบช่วง 2065 อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สายที่เป็น risk entry นะครับ หรือว่า ใช้การวิเคราะห์พฤติกรรมราคาในกรอบใหญ่ แล้วก็เข้าออเดอร์นะครับทันทีโดยไม่รอ price action นะครับ อาจจะเสี่ยงนะครับเข้าเทรดตอนที่ราคาขึ้นไปนะครับ ใกล้ๆจุดสูงสุดเดิมนะครับ แล้วก็เริ่ม short ลงมานะครับ ด้วยการบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ อาจจะมองว่า target แรกนะครับ กลับลงมาแถว 2,000 นะครับ แล้วก็รอดูว่าในอนาคตนะครับ ราคาเนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ลงกลับมาหาเส้นแนวรับนะครับ อย่างเช่นช่วง 1910 ได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ในส่วนของการ buy นะครับ การ buy เนี่ย ตอนนี้นะครับตัว pivot ของวันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่บริเวณ flip zone นะครับโซนนี้นะครับเดิมเป็น supply zone แต่ว่าวันนี้มันมีการเบรกไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีที่ราคาเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่กลับลงมาจริงนะครับ เช่นขึ้นไปนะครับช่วงใกล้ๆ 2065 2070 นะครับ แล้วมีการย่อลงมาตรงนี้ มันก็จะมีการเด้งนะครับ ในขณะนี้นะครับ อาจจะไปสร้างตัว QM นะครับ แถว 2045 2050 แล้วค่อยปรับตัวลดลง อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นขา buy นะครับ เราคงต้องมองที่ 2030 นะครับ แล้วก็ดูนะครับ อาจจะมองว่าราคาลงมา 30 นะครับ แล้วอาจจะกลับขึ้นไปนะครับ 2060 2070 หรือเคลื่อนที่ไปต่อก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีความแน่นอนนะครับ เราต้องดูว่าวันนี้นะครับ แนวโน้มในช่วงตลาด เย็นนะครับ แล้วก็ตลาดช่วงบ่ายเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การตีความตัวแถลงการของเจอโรม พาวเวลเมื่อคืนนะครับ จะ นักลงทุนเนี่ยจะมีการตีความต่อเนื่องอย่างไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความ บริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณเลยนะครับโบรกเกอร์ Eightcap นะครับ ท่านสามารถติดต่อ Eightcap ได้ทางช่องทางการติดต่อที่อยู่ทางแบนเนอร์ด้านล่างนี้นะครับ Eightcap นะครับ เปิดให้บริการในกว่า 150 ประเทศทั่วโลกนะครับ ให้บริการมากว่า 13 ปีนะครับ แล้วก็เทรดได้ทั้ง MT4 MT5 แล้วก็ TradingView นะครับ ส่งคำสั่งรวดเร็วไม่มี requote นะครับ เหมาะสมกับการเทรดทองเป็นอย่างยิ่งนะครับ spread ทองคำเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 12 เท่านั้นนะครับ ได้รับความเชื่อมั่นอย่างมากจากเทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์จากทั่วโลกนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ สามารถคลิกที่แคปชั่นของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์อยู่นะครับ เปิดเข้าไปดูรายละเอียดของโบรกเกอร์แล้วก็ศึกษาข้อมูลของโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็อาจจะเลือกเปิดบัญชีตามความเหมาะสมนะครับ ตามประสบการณ์หรือว่าสไตล์การเทรดของเราได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ